สวัสดีครับ เอฟ ซี ผมวิทย์สกายวอล์กเกอร์ครับ ไม่ได้เจอกันในรูปแบบนี้มานานแล้วนะครับ ไม่ได้เจอผมในสไตล์ที่ต้องมานั่งคุยกันแบบนี้ตั้งแต่หลายปีก่อน ตั้งแต่ปีหกสี่ที่ผมหมดตัว จนมาถึงป่านนี้แหละ นี่ก็ปีอ่า สองห้าหกเจ็ดแล้ว ผ่านมากี่ปีแล้วนะ หกสี่ก็เป็นหกห้าหกหกนี่ก็น่าจะสองปีกว่าแล้วมั้ง และนี่ก็เป็นเดือนตุลาคม เป็นเดือนในวันเกิดของผม และในเดือนนี้ผมจะเป็นคนที่ให้อิสระกับตัวผมเองค่อนข้างมาก ไม่ว่าอะไรในชีวิตของเดือนนี้ผมจะเป็นคนปล่อยผ่านหมด และผมจะเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองเสมอ ชีวิต ที่ผ่านมามันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนักหรอกครับ ทุกอย่างมันก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่เหมือนเดิม มีหลายๆอย่างในชีวิตที่มันลำบากมากในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นหมายศาลจากสรรพากร หมายจากลูกค้า หมาย ยึดทรัพย์ ยึดบ้านอะไรแบบนี้ หนักเหมือนกันครับชีวิต ต่อให้ผ่านมาหลายปีก็ไม่ไม่ได้ใช่ว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นในชีวิตนักหรอก แต่ก็สู้อยู่ครับ ก็สู้เหมือนเดิมนั่นแหละ ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเรื่องของอ่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ผม มานาน ซึ่งมันก็น่าแปลกใจมากนะ เอฟ ซี ผมจากเมื่อก่อน จากที่ผมมี เอฟ ซี ก็ สามพัน ตอนนี้เป็นเป็นหมื่นหมื่นกว่าเกือบหมื่นสองแล้ว แต่คนที่คนที่ดูคลิปผมเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆ แบบน้อยน้อยแบบน่าใจหายอ่ะ มันบ่งบอกถึงว่าทุกคนกลับไปเล่น พอทุกคนกลับไปเล่นมันก็คงผมเข้าใจแหละ เวลาที่ใครไปเล่นเขาไม่อยากฟังผมนักหรอก แต่ถ้าเวลาเสียทุกคนจะกลับมาหาผมเสมอ อันนี้เป็นเรื่องที่ standard เลย กลับมาหาผมเยอะมาก เยอะมากจริงๆ แล้วก็ในหลายคนก็ชอบกลับมาแบบ ท้อบ้างพี่วิทย์ กลับเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ววนลูปเดิมอีกแล้วทำไมมันท้อจังพี่ทำไมมันเศร้า ตอนนี้ไม่เหลืออะไร อะไรวะ ประหลาดเนาะ ก็อย่างนั้นแหละครับ ทุกคนก็เศร้า แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ เศร้ายังไง เราก็เป็นคนทำตัวเองครับ ฉันใดก็ฉันนั้นครับ สิ่งที่เราเลือกเอง คือสิ่งที่เราต้องเผชิญกับมันเองครับ เป็นอย่างนั้นเสมอครับ ธรรมชาติของมัน เรารู้อยู่แล้วครับ ว่าเราเล่นพนันแล้วต้องเจอกับอะไร ในคลิปของช่องที่ผมผมว่าผมมีสองช่องใช่ไหมผมชอบทำช่องวิทย์ทำเงินเอาไว้ทำงานแล้วก็เป็นช่องวิทย์สกายวอล์กเกอร์อีกช่องนึงที่เอาไว้ ไลฟ์สดเกี่ยวกับการพนันเล่าถึงสิ่งต่างๆสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ช่องวิทย์ทำเงินนะครับผมอยากให้ทุกคน ไปติดตามช่องวิทย์สกายวอล์กเกอร์ของผมด้วยถ้าทุกคนอยากจะเลิกพนันช่องนั้นผมจะพูดเกี่ยวกับพนัน ค่อนข้างเยอะ มีไลฟ์สดทุกวันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์สองวันนี้แหละ แต่ผมจะไลฟ์สดเสมอครับเพื่อนๆส่วนช่องนี้ผมก็ลงตามอารมณ์อยากลงอะไรผมก็ลงเพราะมันเป็นช่องเอาไว้ทำงานแต่หลังๆมันก็มีเรื่องการพนันอะไรเยอะแยะมาลงนี่แหละ นะครับเพื่อนๆผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปทบทวนดู เวลาที่เราเล่นเนี่ยเวลาที่เราต้องเจออะไรมาเนี่ย มันเป็นยังไงครับ สุดท้ายเวลาที่เราเลิกไปได้สักระยะแล้วเรากลับมาเล่นเราเจอกับอะไร เรายังเป็นผีพนันตัวเดิมไหมทำไมเราถึงห้ามตัวเองไม่ได้วะ ปัญหาของมันคือเราห้ามตัวเองไม่ได้นี่แหละครับ มันเลยทำเป็นปัญหาใหญ่ที่เราควรจะไม่ต้องเล่นและเราควรจะเลิก นานแล้วนะที่ผมไม่ได้มานอนโซฟาตัวนี้แล้วก็ไม่ได้มาทำคลิปอะไรประมาณนี้ผมอยากให้เห็นถึงความแตกต่างในตอนที่ผมเล่นตอนนั้นกับผมตอนนี้ มันเป็นยังไงแล้วความแตกต่างระหว่างเพื่อน ที่เคยดูผมตอนที่ผมตกต่ำแบบนี้แล้วตอนนี้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เพื่อนๆดีขึ้นหรือยังหรือมันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของแต่ละคนบ้าง เราทุกคนน่ะควรจะพยายามเป็นคนที่ดีกว่านี้ เมาแหละครับเมาเล็กน้อยเมานิดหน่อย พอเมาก็อยากจะมาอัดคลิปมาคุยกับเพื่อนๆนี่แหละ จะไลฟ์สดก็กลัวรบกวนเวลาของเพื่อนๆเพราะเมื่อวานก็ไลฟ์อีกช่องหนึ่งไปแล้ว ก็เลยมาเตือนสติเพื่อนๆครับ เว็บพนันมันโกงครับ มันโกง เราไม่มีทาง ชุบตัวเราไม่มีทางดีได้จากการที่เรายังเล่นพนันหรอกครับ ถ้าเราไม่เล่นนั่นต่างหากจะทำให้เราดีขึ้นได้เราจะเป็นคนใหม่ได้เป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้เสมอ ถ้าเราไม่เล่นการพนันนะครับสำคัญที่สุดคือเราต้องไม่เล่นการพนัน นั่นแหละครับคือจุดสำคัญ ไม่ว่าปัญหาอะไรต่างๆก็ตามในชีวิต อย่าคิดว่าเว็บพนันคือตัวช่วยเว็บพนันคือตัวซวยเว็บพนันคือตัวที่ทำให้เราล่มจม เราจะเป็นหนี้มากขึ้นและเราจะตกต่ำกว่านี้อีกเยอะถ้าเรายังเล่นเว็บพนัน ไม่มีเว็บตรงครับไม่มีเว็บตรงไม่มีเว็บจริงไม่มีเว็บอะไรทั้งสิ้นมีแต่เว็บโกงและพร้อมจะโกงเราและก็พร้อมที่จะกินเราจนหมดตัวเท่านั้นครับ เท่านั้นเลย เว็บทำมาเพื่อโกงครับทำมาเพื่อกินเงินเรา แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเป็นวันเกิดผมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครอยากจะมาพบเจอกันอยากจะมาจัด meeting ด้วยกันก็เรียนเชิญได้เลยครับเรียนเชิญได้เลย แต่นัดหมายอีกทีเดี๋ยวไปลงที่ช่องวิสกายวอล์กเกอร์ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็เลิกกันให้ได้นะทุกคน ขออภัยที่ผมจะต้องมาอัปเดตอะไรแบบนี้ให้ฟัง แต่ผมก็อยากจะมาอัปเดตให้ดูเฉยๆแหละว่าชีวิตมันเป็นยังไง ปกติก็ รุ่มๆดอนๆครับ แต่ทุกคนล่ะครับ เราอยากเป็นคนดีไหม ถ้าเราอยากดีกว่านี้ เราก็ต้องเลิกเล่นนะครับ เลิกเล่นให้ได้แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไป มันจะดีขึ้นกว่านี้แน่ครับ ทุกคน เลิกนะครับ โอเค ฝันดีนะครับ นี่ก็ห้าทุ่มแล้ว โชคดีนะครับ ทุกคน เลิกพนันกันให้ได้ บ๊ายบาย